โอ้แบงค์ดูนั่นสิชิบหายแล้ว สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งเรามาอยู่ใน map The Curse นะครับผมซึ่งเป็น map ใน Horror นะครับที่เอมิแนะนำมานะครับผมเป็น map เกี่ยวกับอะไรครับเอมิ
เป็นแบบเหมือนเราเป็นนักสืบนักล่าผีแล้วก็มาสืบคดีคำสาปอะ
ก็จะมีให้เล่น1 2 3แล้วก็4 5นะครับ4คนฮะไป
ได้มาสี่คนปะ
ไปฮะ
14วิ15วิ13วิป้อมป้อมไปกดลิฟต์อะไรนี่
มันจะมีเสียงดังและ
นะฮะก็
jump scare
ตอนนี้อยู่กัน4สหายนะฮะเปิดได้ไหมฮะ
เออ
มันไม่ได้
ล็อก
หากุญแจ
ทัน
ใช่ต้องหากุญแจ
วิ่งได้ด้วยเหรอ
มันจะสาบตึงหรือไม่ติดตามชมตอนต่อไป เรากดโค้กมากินได้ไหมเนี่ย อยากกินโค้ก
อ๋อนี่ไงได้ละ
เป๊ปซี่
เฮ้ย
มีคนเก็บแล้วเหรอ
มันวิ่งได้วิ่งได้ไม่หยุดเลยงั้น
เอ้าวิ่งได้อย่างนี้
วิ่งได้ยาว
สวยดีครับ
อันนี้ก็สวยดีครับ
แบบ
บอกว่าอะไรครับ
เอ๊ะแบบน่าแปลกใจที่แบบยังมีไฟเหลืออยู่
อ๋อไฟเหลืออยู่
หาอะไรมางัดอะ
จะแรงหรือเปล่า
แฉลงใช่น่าจะใช่
ๆโอบา
เออใช่
หาขวานมาสับประตู
นี่ไงโอบา
ไหนเพื่อนไหนไหนไหน อ๋อเก็บเลยกดอะไรเก็บฮะทุกคน
กดที่นะเดี๋ยวมันเก็บมา
เดี๋ยว รอตากล้องก่อนรอตากล้องก่อน
อ๋อนี่ไงกำลังไปฮะกำลังไปฮะ
ทั้งตะกล้องงัดเลยก็ได้โอ้ย
<coughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยไฟดับไฟ
อุ้ย
อุ้ย
ดับ
อุ้ยไฟดับไฟดับ
บ้านนี้เขาไม่จ่ายค่าไฟนะครับตอนนี้เขาลืมจ่ายหรือเปล่า
วินน้ำไหลอะไร
อะไรนี่ฉัน
ต้องหาว่าน้ำมันจากไหนงี้ปะ
ที่มาของน้ำ
เสียงน้ำมันมาจากไหนกันนะ
อุ้ยเปิดแล้วเปิดแล้ว
มันเกลียเขามงคล
I hate the mess.
The door is locked
อุ้ยห้องนี้เปิดได้
โอ้ลูกกุญแจฮะ
โอ้โห
เฮ้ยมีกุญแจเหรอ
ไฟ ไฟเต้นเป็นดนตรีเลยมิดมิด
ไฟเทค
<laughs> ใครเปิดน้ำทิ้งไว้ถูกไหมค่าน้ำมันแพงไหนว่า
Door is locked.
มีคนอาบน้ำ
นี่ปะที่มันล็อกอะ
จะ
ใช่ฮะกุญแจเสียบเข้าไปแล้ว
อุ้ยนี่ไงฮะโอ้โหน้ำสมจริงมากเลยฮะโอ้โหฝักบัวสุดยอดฮะสมจริงจริงนะสมจริงจริงๆนะฮะแมปนี้
อ๋อ โอ้ผมไต่น้ำขึ้นมาได้ฮะสุดยอด
<laughs>
Let it go, let it go.
น้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็ง
มาเลย
กินน้ำอะไรครับเนี่ยหนาวน้ำแข็งใช่ไหมเพื่อนนะ
ไม่ปิดน้ำเหรอปิดน้ำปิดน้ำ
กินน้ำ อร่อยไป
วิชาอะไรก็ละอันนี้ห้ามไลฟ์สามตอน
อุ้ย
ผมขอคิดแป๊บ
เปิด
สวัสดีครับ
หนึ่งนะครับ
ไอ้ตุ๊กตาหมี
<laughs> ได้ยินเสียง
เฮ้ย เฮ้ยเออลอยได้
เฮ้ย
เทดดี้เบร์ไปไหนนำทางเราไปหรือเปล่า
ลอยไปดูแล้ว
I have
นำทางไปหรือเปล่า
you
ไปไหน
อิลูมินาติ
<laughs> อิลูมินาติ
แถมหมุนให้ด้วยเอา
อยู่ที่ห้องเอ้ ย
I want you.
อ้าวเป็นกระดาษ
ก็กด สะดุ้งหน้าเปิดฮะไฟดับนี่แบบมันเหมือนหน้ากากพี่เอกลอยมา
กระดาษ
อะไรกันให้ใส่รหัสให้ใส่รหัสเหรอเนี่ย
เอเข้าสู่ หวานแล้ว
เออในนี้มีกระดาษด้วยฮะทุกคนเนี่ยฮะ
อันนี้อะไร
วอลเตอร์ได้ฆ่าสตาฟไปทั้งหมด
ในนี้มีกระดาษด้วย
เขาได้ล็อกและขังตัวเองไว้ในห้องนี้ ดูเหมือนว่าจะกลายเป็นบ้านใหม่ของเขา ฉันได้ซ่อนหมายเลขสำหรับโค้ดไว้รอบๆแถวนี้ ต้องหาเอาปะ
โค้ดซ่อนโค้ดไว้สินะ
รถนี่หรือเปล่า
เดี๋ยวนะ
นี่ฮะมันคืออะไร
นี่ เขียนว่าอะไรอะหลักที่สามหลักที่สามเป็นเลขห้า
ไฟก็แมปแมปแมปเลยมันต้องมีรหัสหรือเปล่า
ใช่ฮะต้องหาในห้องเลย
รหัสอยู่ไหนนอ
ต้องหากระดาษแหละ
ไฟล์เลย
ไฟโอ้โหไฟกระพริบไปว่าเล่นเลย ตรงไหนกระดาษ
แล้วตรงนี้มีอีกหนึ่งอันฮะ
เฮ้ยยังไง
เฮ้ยเจอตรงนี้อันหนึ่ง
ไหนกัน
เป็นเลขมันเป็นอะไรหนึ่งอันคืออะไรนี่
หนึ่งสองสามสี่
หนึ่งขีดฮะ
เป็นหลักที่เท่าไหร่อ่ะ
สี่
มันดูยังไงอะ 4
สี่คือหนึ่ง
หลักที่สี่เป็นหนึ่งเนาะโอเค
ใช่ฮะต้องหามันมีกี่อันกี่หลัก
น่าจะสี่หลักมั้ง
4851
ได้เลยฮะ
4851โอเค
1851ไปลุย
เด็กไงนี่
<laughs> ไม่เปิดรัว
เดี๋ยวนะ4851ไม่ได้แล้วละ
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไร
เออ
ไม่นะ
no
เรา
เขาวงกต
not the person
โอ้ my god อันนี้ safe zone ด้วย
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหโคตรไกล
เหมือนเราแบบถูกวาร์ปมาอยู่มิติใหม่มิติไอ้คำสาปเนี่ยมันจะมีบันไดอยู่คือเราต้องเอาบันไดไปตรงกลาง
ผมเกลียดเขากด
Safe zone โอ้โหโคตรไกล
บ้านเนาะ แล้วก็มันจะมีโค้ดอยู่ตรงเนี้ย
แล้วตอนนี้เราอยู่ตรงไหน
อันนี้คืออะไร
เราอยู่เออขวาล่างขวาล่างตรงสตาร์ท
อยู่ขวาล่าง safe zone มี safe ข้างบนด้วยนะเนี่ย
ใช่ใช่เออตรงนั้นเป็นทางหนี
โอ้มืดตึ๊บเลย
วันนี้ผีจะมาไล่ปะเนี่ย
ใช่
ไม่นะ ไม่นะ
มี safe zone ขนาดนี้แล้ว
ก็คือทางซ้ายทางซ้ายมีผีต้องมีคนล่อผีไว้ด้วย
เดี๋ยวเตรียมเสียงก่อนกินน้ำก่อนนะฮะพร้อมฮะ
แต่เราไปเอาบันไดแล้วกัน
โอ้ ยเขาวงกตถ่ายรูปดีไหมนี่
เราจะไปกับใครดีเนาะ
เข้าไปทางนั้นวิ่งตรง
<laughs> กูโดนคนแรก
เจอแล้วเหรอไปนะ
ประตูแดง
เฮ้ย แสดง ว่ามันอยู่ทางขวาโอเค
Return to safe zone
บ้านนี้หลังใหญ่มากเลยนะเนี่ย
เราต้องไปหยิบโค้ดแล้วก็หยิบบันไดอะ
มองไม่เห็น เฮ้ยผีมาฮะโอ้โห
เฮ้ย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 วิ่งวิ่งวิ่งกูวิ่งแล้ว โอ้แบงค์ดูนั่นสิชิบหายแล้ว
เออ โอ้โอ้แมปมี
ไปนะ
แบงค์ ตายต่อหน้าต่อตา
jump scare ด้วยฮะ
โอ้ชิ
โอ้ผีแม่งสุดยอดเลย เฮ้ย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 มันตามมาโอ้ชิบหายชิบหาย
เอ้า
ที่ต้องจูกแล้วล่ะฮะล่าให้เพื่อนหา
เอบีหาย
ใช่ฮะผมจุกทุกคนครับจุกอยู่ครับ
ของ
เราอยู่เราเจอบันไดเราเจอบันไดละแต่เราไปเอาบันไดก่อน
เราจุกอยู่ครับตอนนี้ จุกอยู่ฮะ กำลังจุกครับ
เอ้าเราเจอทางตัน
โอ้โหโคตรน่ากลัวเลย
หายแล้ว สวัสดีเพื่อน
โอ้โอ้โอ้เอา
โอ้ย
นี่ไง
เปิดระวังเพื่อน
มันไล่หาแล้วมันไล่หาแล้วมันไล่หาแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยมันไล่หาแล้ว
โอ้โหวิ่งเว้ย
คิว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 ขึ้นมาขึ้นมาบันไดบันไดบันได
ตรงไหนฮะ
ได้โอเคได้
เฮ้ยผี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 มาไปแฟงมันมาแล้วแฟงแฟง
หลังหลังหลังไอ้เอ้ย
ตามฮะ
มาแล้วแฟง
มีใครมีโค้ดปะ
บันไดไปไหนอะ
ยังไม่เจอเลยอะ
ยังฮะเดี๋ยวต้องไปดูโค้ดก่อน
บันไดอยู่ในโรง
กันได กันไดเทียนไขตาใบ
อยู่ใน
ขึ้นไป
ขึ้นมาเลย
โอเค
แล้วมาอยู่แล้วแฟงฮะ แฟงอยู่ไหนฮะตอนนี้
เออวิ่งหาโค้ดให้เยอะ
จัดไปครับผม
โคตร
2413 2413
2413
โอเคโอเค
ก็ผีมาเย้
ไม่นะ
2413นี่กุญแจทอง
หยิบกุญแจไปทุกคนเลย
ไปนะผมถึงทางตัน
โรบินชี
เผื่อไว้
มาฮะกุญแจทอง
ไม่นะแป้ง
เออตายอีกแล้ว
เขาคือแฟงคือฮีโร่ไม่เป็นไรแฟง
<laughs>
นายคือผู้เสียสละ
อยู่เจ้าจะจดจำในใจของพวก
โอ้ทำไมมัน
ผ่านหนึ่งคนนี่คือผ่านหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
<laughs>
อืมหวังว่า
หวังว่าจะไม่ได้ speedrun นะ
ไอ้มาที่ลงนาก่อนก็ได้แฟง
บันได บันไดมีไหนนี่เปิ้ลบาหันบันไดฮะ
นี่ไงนี่ไงบันได
นี่ในโรงนาในโรงนา
เอาผีมาทำละ
เราอยู่แต่ลงนาครับผม
บันไดบันได บันไดอยู่นี่บันไดอยู่นี่บันไดอยู่นี่แฟงแฟงแฟง
อุ้ยผีไล่แฟงอยู่เดี๋ยวเราจู้ให้เดี๋ยวเราจู้ให้มันอยู่
แป้งต้องอ้อมแป้งต้อง
เดี๋ยวต้องวิ่งจูกันนะ
ไหนผี ตอนนี้ผีตรงไหนฮะ
ผีอยู่เซเปิลนะ
โอ้ไม่นะ
เอ๊ะบันไดมีไหนนี่
อยู่ตรงโรงงานเลยแฟง
แป้ง
เออผีมาแฮมละ
นี่ไงแฟงนี่ อยู่ตรงนี้ฮะ
ไม่เห็นบันไดนะ
เอ้ย
ผีนี่ก็ตัน
เอ้ยไม่ใช่ที่ตรงไหนนั้นเดี๋ยว
ผีผีผีมาผีมา
นี่แฟงนี่
โอ้ยผีไล่ผมแล้วผีไล่ผมแล้วผีไล่
ละตน
เราต้องไปไหนต่อตอนนี้ฮะ
ผมแล้ว
ไอ้ตรงซ้ายบนอ่ะ
ผีไล่
อ๋อได้เลย
ใช่ใช่เดี๋ยวไปหยิบกุญแจแบบ
อ๋อนี่ไงกุญแจฮะเก็บกุญแจมาก่อน
กุญแจผมทำตก
ผีมาผีมา
เผื่อไว้
ผีมาครับ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ย
เออขึ้นบันไดยากมากเลย
ไอ้
เราต้องวิ่งไปแล้วออกไปทางไหนวะเออเออคิวไปละลาก่อน
ไปแล้วไปแล้วจุกจุกแล้ว
คิวไล่ไปแล้วกูเสียสละไป
ไปแล้วครับปืดไปเลยทุกคน โอ้โห ตาโคตรขาว
You are my hero
อันนี้ทางนี้มันทางเก่านะฮะ
เลยโอ้โหตาโคตร
อ้าวทางกลับ
what
ตาคือขาวมาก
คิดจะมาตั้งหลักก่อน
ใช้ครีมอะไรครับ
ดูแผนที่
เออ
โอ้เจอทางตันปะนี่ ชิบหายทางตัน
วิ่งไปทางนี้ได้ป่ะแบบวิ่งไปทางบ้านแล้วล้อไปทางซ้ายอ่ะเนี่ยซ้ายซ้ายเนี่ยได้อยู่
เอ้าเรามาเกิดตรงนี้สวยฮะ
ได้
มีกุญแจอยู่มีกุญแจอยู่
ไอ้บนขวานี่คืออะไรอ่ะ
เอ้ยบันไดเราไปหยิบมาละ
อ๋อโอเคจัดไปฮะเอางั้นเราต้องไปซ้ายบ้านงั้นเหรอ
safe zone ใช่
ไปทางออก
safe zone อยู่ตรงซ้ายบนเลยฮะ ยังไงครับทุกคนครับสวินทุกกาทั้งหลาย
แต่ถ้าเจอผีทางยาวคือชิบหายเลยนะ
จริงฮะ
ก็ต้องมีคนจุก
ไป จึก
ผมมา
จะไป
ลุย
เราจะไปทางไหนซ้ายหรือขวา
จะเป็นคนจุกให้นะฮะแพงไปขวาแล้วครับแพงนำไปขวาแล้วครับ
ตาม
มาละผีฮะผีอยู่นี่ฮะ
โอ้โห
โอ้ยผี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผีตาเออเซยเออ
ไปนะเฟิร์ส
ไม
แตก
่
เนี่ย safe zone เจอละโอ้ง่ายมาก
อยู่ตรงไหนฮะตอนนี้
เป็นอย่างไว
เอา
เอ้านี่ไงเอ้า
อ้าว
ออกมา
เอ้า
ตกใจนะเฟิร์ส
แล้ว
เอ้าโคตรง่าย
เย้
The cursed have turned off the power
เปิดพลังงานอย่างนั้นเหรอ
ไปหาทางเปิด
ต้องหาทางเปิดพลังงานเลยโอ้อันนี้ก็ล็อกหมดเลยจ้ะล็อกหมดเลย
พลัง เอาอะไรมางัดปะเราน่าจะต้องใช้ไขควง
อ๋อนี่
ตรงไหนฮะตรงไหนฮะ
ไขควงไขควง
เนี่ยเจอละ
ไอ้ควง
นี่ว่าไดนาไมต์
<laughs> เหมือนจริง
มาแล้วไฟมาแล้ว
ไปมาแล้วจะได้ออกจากที่แล้ว
เนี่ยฮะ
Repeat the pattern เออเอาไม่ทัน
เอาเสื้อ
เฮ้ยโอ้ยสอรี่ฮะ
มองอ่ะ
pattern อะไร
เอ
ตีตี
เหมือน Among Us เลย
เออ
Among Us
ตีตีตี
อ่าฮะ
โบกุส
ตึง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 มา ตึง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  อ่าฮะ <laughs> โอ้ เฮ้ย เอากด
อ้าว
เรียบร้อยฮะ
เฮ้ยหัวเราะ
เย้
ไปฮะ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร
โอ
อะไร
้
โอ
เออ้
Follow him ที่ตามเขาไป
ยาว
อ้าวตามเข้าไป
ฮะ
มันยังไล่เราอยู่เลยเมื่อกี้ มา
นี่
คุณลุงครับ
ต้องหาอะไรหาเทียน
หาเทียนห้าอัน
มันมีถุงฮะมันถุงกระสอบทราย
แล้วก็ถุงทราย
เทียน5 อัน
อุ้ย
ห้องนี้หรือเปล่า
โอ้ย
เนี่ย
เอ้ย อะไรเฟิร์ส อะไรเพื่อน
<chuckles>
มันมี jump scare ฮะ
แม่งเอ้ย
ไม่มีอะไรเพื่อน เกิดอะไรขึ้น
jump scare jump scare
jump scare อะไรเพื่อน
นี่เจอเทียนแล้วหนึ่ง
มันโผล่มาใช่ไหม
อ้าว
เย้
เอ้า อะไร เราต้องทำพิธีใช่ไหมนี่
บูชาฉันสิ บูชาฉันเอ้ยบูชาฉันสิ
เจ้าต้องบูชา
บูชายัน บูชายัน
เอาล่ะ
ชาบู
บูชายัน ชาบูชา
คำสาปน่าจะเกิด
โอ้ยมีเวลาอยู่20
อ้อ
โอ้โห
20 วิเพื่อแบบพามันมาตรงกลางนี้
โอ้ 20 วินาที ชิบหายแล้ว ต้องมีคนล่อคนหนึ่งฮะ
พามันมายังไงเนี่ย
มันต้องมีคนล่อ
อย่างเราต้อง
ก็น่
ใช่ไหมนี่
ล่อตีน
าจะรอแหละ
มันอยู่ไหน
<chuckles>
โอ้โห ไม่นะ
มา
ร้อน
จะไป
มันมีไหนตอนนี้
ไปฮะ
มาเร็วๆ ไอ้ลุง ไอ้หัวล้านเร็วๆ
นี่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 
สาปพอแล้วสปอตอุ้ย
มาแล้ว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 
อื้อหือ
เฮ้ยเฮ้ย อย่าบัง
มาดิมาดิมาดิ
สวยฮะ
อืม
ยอดเลยฮะ
กระโดดทีบ
สวย
โดนแดกอยู่คนเดียวเลยเมื่อกี้ <laughs> ด
เออไม่เป็นไรูครับผมก็โดนแดกเหมือนกันนะแกอยู่ฉันไม่ได้หรอก
ฉันจะกลับมาหาแก
เอ้ยหนี
ฉันจะกลับมาหาแก
ในคืนนั้นนักล่าผีทั้งสี่คนก็แบบหายไปไม่มีใครได้ข่าวอีกเลยน่าจะตายห่านเอา
เปล่า <laughs> ตายห่าแน่นอน
ไปหา
<laughs>
ดูเหมือนว่าคำสาปก็ยังจะแบบปรากฏตัวทุกๆเดือนแล้วก็ฆ่าคนเป็นพันๆรัฐบาลปฏิเสธที่จะแบบไม่ทำอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยแล้วแบบคำสาปก็เริ่มแข็งแกร่งขึ้นทีละน้อย Chapter 1 complete Chapter 2เหมือนเขายังไม่ได้ทำเนอะ
แล้ว
เอ้าทำไมเราเด้งออกวะเนี่ย <laughs>